เด้ง
ปากเอาแค่
กูกลัวมากอีกล้อง
รำคาญ รำคาญเหมือนกันนะ
รำคาญไหม
ต้องมีบ้างนิดนึง
นี่เห็นปะเห็นครบทุกคนเลยถ้าเป็นแบบเลนส์มันวายอะไรเงี้ย
มันไม่ชาร์จแบตมาเนี่ย
ใช่ครับ ไม่ได้ชาร์จมาครับ
ตีมือนะ นี่ตีมือนะ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ทำไมถึงไม่ชาร์จแบตมาพ่อ
เดี๋ยวก็มาชาร์จในนี้ก็ได้เพราะว่าแบงก์ก็มี
ใช่ที่ชาร์จมีบนรถอ่ะ
ไปเรื่อยๆค่ะ
อืมชาร์จก็มี ไปไหนอ่ะ
ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
โอ้ย
สำหรับทริปนี้เราไม่ใช่ no go plan ไม่ใช่ go no plan แต่ว่าเรา plan กันไว้นะครับว่า เราจะไป เมืองน่าน
นั่นนะส
แต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะไปนอนตรงไหนบ้าง
ิ นั่นนะส
เอาคร่าวๆ
ิ
คร่าวๆก็คือ
ผู้หญิงน้องก้า
เราออกเดินทางกันวันนี้ ประมาณหกโมงนะครับ ที่หมายแรกเราจะไปนอนที่ภูหินร่องกล้าก่อนนะครับ หนึ่งคืนแล้วเช้าถึงจะเดินทางต่อไปที่ตัวเมืองน่านนะครับเพื่อที่จะไปกิ่วกระทกลกใช่ไหม
อยู่ก็ลบพอเลย
อยู่กับโลก
กิ่วกิ่ว กิ่วกระทก
พูดแต่กูอยากกินเลย
กิ่วกิ่วกระทกลก โอเคครับ วิธีการที่เราจะ
เออ
save ค่าใช้จ่าย
save ค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยว
เออ เราเรียนรู้จากเทจากทริปที่แล้วไงท
ฟังอยู่ เออ
อืมเรียนรู้กัน
ริปที่แล้วอ่ะ
จากอืม
ทริปนี้เราก็เลยเรียนรู้ว่า แล้วเราจะเอาเงินอ่ะกดไว้ที่ยายอ่ะหนึ่งก้อน
อืม
อืม
เรียกเป็นก้อนนะจ๊ะ
ใส่ถุงเลย
อืมเอายางมัดติดกับเสื้อเหมือนตอนเด็กๆไหม
แล้วเรา
นับเป็นก้อนได้ต้องเป็นหลักหมื่นแล้วเว้ย
เออ
เท่าไหร่เท่านั้น
เออเท่าไหร่เท่านั้น
อยู่แค่นี้ จบแค่นี้
ก็คือสมมติว่าสมมติว่าเราโยนมาคนละ โยนไปแล้วนะสี่คนนะมีเงินใช้กันหมื่นห้า
อ่ะ
ทริปนี้ห้าวัน
มีแค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจไม่ดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ตบตบไล่เลย
ท่านประธาน
ตบ ตบไล่เลย
ทริปนี้เอาเอาลงไปสักเนี่ย
คนละคนละพันห้าก่อนมา
บ้าน เออสักบ้านละสามพัน
อ่าบาทละสามพัน
ใส่ไปปุ๊บ
มีอยู่หมื่นสอง
เออ
โอ้ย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 โอ้
โอ้
ห้าม
ยโอ้ยโอ้ย
ยไม่ใช
โอ้ย
่
แค่หกพันพอ
เอาก็ เอาก็สี่สามสิบสองเนี่ยเหรอ
เดี๋ยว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 บ้านเดียว
บ้านละ
อ๋อบ้านละ
บ้านละใจเย็นลุง
โอ้
บ้าน
ย
โอ้ยต้องเปิดอะไรอ่ะ
บ้านละสามพัน เรามีหก
ดูสิทธานีแล้ว
เรามีหกพันเนี่ยเรารู้แล้วเดี๋ยววันนี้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 ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ที่เหลือเป็นค่าข้าวกินแค่นี้พอ
อืม
อืม
มันจะได้ไม่เกิน ถ้าเกินถ้าเกินเดี๋ยว
อ๋อ
top up ไปอีกนิดหน่อยพอ
ให้อยู่ในงบตลอดเวลา
เอาแค่นี้พอเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเจ็บอีก
อืม อืมอ่าโอ
เออดีนะ
พัทยายังสองสามพันเลยเห็นไหม
เค ก็ดีนะ
ดีนะ
อ่ะมาเดี๋ยวโอนให้ยายไป
พัทยาคนละพันห้าเลยนะ
อันนั้นสองวันนะ
นอนคืนเดียวด้วย
สองวันพัทยาตกคนละพันห้า
no plan นะ อ่ะรู้เรื่อง เดี๋ยวเราทำปาร์ตี้
ไม่มันไปแพงค่าไอ้นี่เนาะ ค่ากินเนาะ
ค่ะ บอกว่าเขาบ่นไปสักธันวา
หลังจากที่เราคุยวิธีการที่จะ save ค่าใช้จ่าย
ใช่
ถ้าพฤศจิยังไม่หมดฝนนะ
นะครับ ออกมายังไม่พ้นกรุงเทพเลย
ไม่ได้ต้องรีบจอง
เราใช่
เขา
อ่ะก็
เราต้อง
คุยกันว่าจะไปเกาะเต่าอีกแล้ว
จองแต่ว่า จองไปธันวาโอ้ย
จีนี่แหละ
เป็นเรื่องเป็นราว
เราจองพฤศจิเราไปธันวา เพราะว่ามัน
โอ้ย
น่านยังไม่ถึงเลย
มันต่อหัวไม่เยอะไง
พูดถึงทริปหน้าอีกแล้ว
ต่อหัวมันไม่แพง
บ้านๆเลย
ไม่เหมือนใส่หอม
นี่ต้องเที่ยวต้องกินอย่างนี้
เออ
วิถีบ้านๆ
กินไปเลย
เดี๋ยวจะฟ้องคุณครูนะลง
เนี่ยน้ำซุปน่าจะร้อน
ร้อน
แล้วน้ำซุปเนี่ยกลมกล่อมไหมครับ
ร้อนเป็นไฟเลย ขอเตาถ่าน
ดี ดีนะ ผ่านนะ สรุป
อ่ะ
รอบหน้าถ้าผ่านอีกรอบ
เอาดิ
เดี๋ยวแวะได้รู้เรื่อง
ลืม ลืม
อันนี้คือ พริกแกงหมูกรอบไข่ดาวครับ โอ้โห
แบตเขาก็จะหมดนะล่าสุดอะ
กะเพราจ้า
หน้าตาเหมือน
รสชาติอร่อยขนาดนี้เลย ใช่
เอา
ก็คือบรรยากาศดีนะครับ แต่ว่า เมื่อกี้เรา จากภาพนิ่งไปแล้ว คือต้องลงไปตรงสะพานข้างล่างนิดนึงนะครับ
หมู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 
บรรยากาศดีจริงๆครับ
อย่าอย่าไปยุ่งกับมัน
ดูจาก
ไม่เลย
ก้อนเมฆน่าจะมีฝนแล้วก็แบบ วันนี้เดินทางมาตลอดการเดินทางยังไม่เจอแดดเลยนะครับ
ดีดาดีดา
อากาศดีดีดาแน่นอนครับ ทุกคนดีดาอากาศดีๆนะครับ
ครึ่งแล้วนะ
เออบ่ายโมงครึ่งครับ
เอาไงอ่ะ
เป็นเพราะอากาศอะไรอย่างนี้ อีกประมาณห้าสิบกิโลถึงภูหินร่องกล้านะครับ
ดีเนาะ
แต่ว่า บรรยากาศดีมาก คาดว่าค่ำคืนนี้เราอาจจะโดนฝนเล็กน้อยหรือเปล่า
เล็กน้อยถึงปานกลาง
หรือปานกลาง สวยอะสวยอยู่
เอาเว้ยยายที่ยายบอกให้ถามเมื่อกี้
การบ้าน ใช่ใช่จริงๆปลูกกระทั่งข้าวโพดตรงนี้เนาะ
คือตอนนี้พวกเราอยู่ในรถนะครับแล้วก็ รอบรถเราเนี่ยเต็มไปด้วยหมอกเลยนะครับผม เพราะว่า <laughs> เราผ่า เขาเพชรบูรณ์ นี่ผ้าผ้าผ้าอะไรนะภูทับเบิกใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โหมองไม่เห็นเลยครับผมหมอกหนามากนะครับ แต่ก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึง เพราะว่าเป็นเนินนะครับผม
บิวค่อยๆขับนะ
เนี่ย
<laughs> บิวค่อยๆขับนะบิว
มันมีกลิ่นเบรกนะ
ใช่มีกลิ่นมีกลิ่นมีกลิ่นเหม็นไหมเหมือนเหมือนใครเลียคาร์ดหรือเปล่า
ไม่มีเราไม่มีคาร์ด
ไม่มีค่ะ
ไม่ไม่คันอื่นคันอื่น อันนี้คือกลิ่นมาจากคันอื่นลอยเข้ามาในรถเรา
ไม่ใช่รถเราหรอก รถเรา
ใช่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 โอ้โหสวยมาก
ใช่ถูก
เฮ้ยสวยจริงแบบว่า นี่คืออะไรที่แบบว่า
เดี๋ยวต้องปล่อยมันเลยนี่แหละ
สวยมากๆครับ นี่ดูดิ
ขอบโลก
วู้ฮู้ ว้าว มาก ว้าวว้าวสวยมากเลย แต่ว่าหมอกลงหนาไปอีกนิดนึงนะครับถ้าไม่งั้นเราก็จะอาจจะเห็นวิวข้างล่างได้บ้าง หมอกอาจจะหนาไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ
ครับผมและนี่ก็เป็นเส้นทางที่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ซึ่งเราใช้เส้นทางที่ผ่านทางเพชรบูรณ์นะครับเราก็เลยได้ พบเจอหมอกแล้วก็สายฝนนะครับ เฉียดเฉียดภูทับเบิกนิดนึงนะครับเพราะเราเส้นทางผ่านเพชรบูรณ์ถ้าเกิดเราไปอีกเส้นหนึ่งที่ผ่านทางพิษณุโลกนะครับ เราก็อาจจะไม่ได้เจอ วิวแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า คุ้มนะครับแล้วก็ไปถูกช่วงถูกเวลาพอดีนะครับ คือมีฝนเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีหมอกให้เราได้ สัมผัสกันนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับอากาศประมาณ สิบหกถึงสิบแปด องศานะครับวันนั้น เย็นมากๆนะครับนั่งอยู่ในรถนี่คือไม่ได้เปิดแอร์กันเลยก็เดินทางกันเปิดกระจก รับ ฝนรินๆนะครับโดนหมอกกัน สวยงามมากๆครับดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะเข้าไปที่ ภูหินร่องกล้านะครับ
เข้าแล้วนะครับ เข้าเส้นทางอุทยานภูหินร่องกล้าแล้วจ้า
ใช่ไหม
เราต้องติดต่อก่อนปะ
ใช่
ต้องต้อง
ที่เราลงทะเบียนไว้ อย่างไรคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปภูหินร่องกล้าแล้วนะครับ ก็กำลังจะมาลงทะเบียนกันที่ป้อมทางขึ้นตรงนี้นะครับผม ต้องไปแสดง เอ่อ แสดงใบ certificate นะครับในการฉีดวัคซีนของทุกๆคนก่อนนะครับ ที่จะเข้าไปที่
ลงไปถ่าย
อุทยานภูหินร่องกล้านะครับ
ป่า โอ้ผู้ใด
เข้าวัดฉีดวัคซีนครับ
เข้าไปหมอพร้อมนะครับ
อันนี้ฉีดสองเข็มเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับผม โอ้
อันนี้ฉีดสอง
สองเข็มครับ
โอเคครับ
สิบกันยา
เป็นนะครับ
อุ้ยขาเกิดสั่นเหมือนกันนะ
อืม แวบสองเข็มครับผม
โอเคครับขอบคุณ
โอเคครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะขอดูใบ certificate ก่อนนะครับสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็มนะครับผม ก่อนที่จะขึ้นไป
ขาสั่น อยู่ดีๆก็เป็น
กลัว
อ๋อ
กลัว
จะไป
ชาสุด
มาประมวลผลเลยตรงนี้อ่ะ
ช้าสุดครับ
สามจี ว่ะ ดีแท็กเราจะไม่ยอมหยุด
อืม ใช่ไม่หยุดพัฒนา
อุ้ยพี่คะ
กรมสรรพสามิต
หนูควรแคปหน้าจอไว้อะจริงๆแล้วอะ
เขามีใบมาให้ไม่ใช่หรอให้พก
เอาต่อต่ออันนี้ไหมต่อ Wi-Fi ไหม
เขาต้องพกทุกคนนะ
เออใช้แบบ
เหมือนเหมือนบัตรประชาชนเลยแล้วครับต่อไป
อุ๊ย หนึ่ง
หนึ่ง happy ค่ะ
เชื่อม hotspot คนอื่นเถอะเน็ตไม่ไหวแล้ว
ไม่ลองเข้าอีกทีนึง
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขออีกที
เน็ตเขาไม่ไหวแล้วไง
เออขออีกทีนึงสบายใจไหม สัญญาว่าจะไม่หยุด
อืม
อืม
สัญญากับใครก่อน
อืม
มาแล้ว
ภาษาไทย
เจ้าสัวเลิศ
จำนวนจำนวนคนครับ
ยกเลิกไหมดีแท็กไปยกเลิกไหมครับเปิดครับเปิด
ประวัติการฉีด
ร้อยเก้าสิบบาท
ยายร้อยเก้าสิบบาทครับ
คุณ คุณพี่ครับอันนี้นี่
คุณพี่ครับ
อันนี้
certificate ครับผม
มันทอนไหมอ่ะ
สองสองเข็ม
ทอนค่ะใจเย็นๆค่ะทอนเหรียญ
ทอนครับทอนครับ โอเคครับนี่นะครับ
อ๋อค่ะ
โอเค รู้เรื่องครับผมไปเดินทาง
ขอบคุณครับ
วิธีการลงเนินเดินลงเนินที่ถูกต้องครับ
เรา
<laughs> แอนแอนไว้ข้างหน้าครับ
แอนไปข้างหลัง
อ๋อแอนข้างหลังเพื่อรักษา balance ในการเดินลงเนินนะครับ
ใช่กูหลอกกูมองเรือ
ยาย ส่งช่วงผมมันดีใจโอ้ อ้าว ทำแบบนี้ก็ไม่เจอที่นี่นะ
คือตอนแรกอ่ะ
กูเกิลเลือกใช่ไหม
เขียนเลือกเลือกมาให้ใจเลยว่า
เขียนให้ เออดีแล้ว
ใจหาย
สวยงามมากๆนะครับเป็นความโชคดี ที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าก็ไม่ได้ตกหนักนะครับ ก็ทำเลยให้เลยทำให้แบบว่ามีหมอกอะไรเยอะมากนะครับ ก็ต้องรอเป็นบางช่วงว่าจะให้ลมพัดพาหมอกไปก็จะได้เห็นวิวเพื่อถ่ายรูปบ้างนะครับ
โอ้ยแรงไปหญิง
อ่าป้ายแดงทั้งหมดตรงนี้
ซื้อนิดหนึ่งซื้อนิดหนึ่ง
สองขึ้นสอง
กาแฟ ร้านกาแฟนะ ทางค้าสวัสดิการเจ้าหน้าที่มีกาแฟ โอ้ถ้างั้นเข้าห้องน้ำก่อนเลยดีกว่าปวดฉี่ละ อ๋อมีร้านค้าอยู่นี่ไงข้างใน ร้านค้าสวัสดิการนะครับ สนสนสามใบใช่ไหมคะเมื่อกี้ดูมาเป็นต้นสนสามใบ กำลังจะมุ่งหน้าไปลานกลางเต็นท์ตรงไหนเอ่ย
เขาไม่เขาไม่บอกเลยว่าจุดหมายปลายทางมันอยู่ยังไง
เขาบอกให้ตรงไป
ก็คือกางได้ทั่วเลยเหรอแล้วก็จะ
น่าจะมีป้ายติดอยู่มั้งนะ
ห้องพักเขาเยอะมาก เอา
จุดจ่ายเต็นท์ก็คือมาเช่ากับเขาอะไรเงี้ยหรอ
อืม
ตรงไปไหน
เราไม่เช่านะ
ไหนแกลองดูดิ
เขาให้ขวาไป
ขวาไปเลยใช่ปะ
เขาห้ามเลี้ยวขวา
อ้าวงั้นลงไป ไม่ให้เลี้ยวนี่ไงตรงไปเขาบอกให้ตรงไปน่าจะวันเวย์ปะ
อ้าวแล้วอีนุ่นทำไมมันไปได้อ่ะ
เอองงไหม
เอออันนี้เขาไม่ใช่คนไทย
วันเวย์ไหม
ให้อ่าน
เนี่ย
โอ้ยอยากนอนเตียง
กางได้หมดเลยนะไงมีสองสามเต็นท์แล้วตรงตรงนั้นของเจ้าหน้าที่ที่กางไว้ให้
ห้องน้ำเราเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จริง
ใช่นี่แหละห้องน้ำ
บ้า
ใช่ครับ
ยังสร้างไม่เสร็จดูดิ
ใช่ ก็วนไปดิวนไปดูว่ามีตรงไหนที่น่าจะกาง ได้อีกมัน
เดี๋ยวนะ
มีสองห้องสามห้องเลยนะ
พ่อดูทิศลมดิ
โอ้โหสวยสวยดีทูทิศให้ว่าเหนือใต้ออกตกทางไหน
ลมมักจะมาทางไหน อุ้ยนี่เป็นบ้านใครมา
อืมเอ้ยจริงๆตรงของเราตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย เนี่ย ข้างๆเนี่ยมีโต๊ะกินข้าวด้วยเนี่ย
เอาใกล้ห้องน้ำด้วยนะ
จอดรถแถวนี้ได้ไหมไม่ได้เลยเหรอ
นั่นน่ะห้องห้องน้ำอยู่ตรง
อ่ะเดี๋ยววนไปสุดก่อนแล้วเดี๋ยววนกลับมา
อ่าวนไปดูวนไปดูวนไปดู
จิ้มไว้หนึ่งนะ
ใช่นี่ก็เป็นห้องน้ำเนี่ยตรงเนี้ยใช่ไหม
เนี่ยส่วนใหญ่อะเขาก็กางใกล้ห้องน้ำกัน
อืมไม่ได้เดินไม่ไกลไง
นี่คือห้องน้ำอีกหนึ่งเสร็จ จบไม่ต้องไปดู
อุ้ยเหมือนเราอยู่กลางหมอกเลยอ่ะตาละฝ้าเลยอ่ะ
ใช่เนี่ยกลางหมอกหมอกมาแล้วเนี่ย
ใช่ไหมคะ ก็อยู่กลางหมอกสิคะ
ตอนนี้เราอยู่กลางหมอกนะ
ใช่เธอสวยมากเลยเธอรู้ตัวไหมตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ในกล้องก็คือแบบว่า
Alice in Wonderland
เลิศ
กี่
<laughs>
ช่างพูดอ่ะ
โอ้โชคดีมากๆครับบรรยากาศดีมากๆซึ่งหมอกก็มาเรื่อยๆเลยครับ
เออสวยอ่ะ
แกไปยืนเหม่อเหม่อมองมอง
เรากำลังดูที่กางเต็นท์นะครับ น่าจะต้องตรงนี้เลยเหมาะมากนะครับสนสามใบนะครับ
มองมองขึ้น
อุทยานภูหินร่องกล้าสวยมากครับ
ตอนนี้เรากางฟลายชีท ที่ไว้สำหรับ ตรงที่กินข้าวนะคะ เรามาดูกันว่า เขากางเต็นท์ อันนี้ครั้งที่สองแล้วเป็นยังไง
ไปดึงดึงดึงไปทางนู้น
ดึงอะไร ดึงเสาให้มันโค้ง
อุ๊ย
ใช่
เขาดึงกันแล้ว
ดึงไว้นี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
พอละ พอแล้วเพราะมันไม่ไปละ
<laughs>
professional ไหม
โปร
อ๋อไม่ได้คุยกับเราอ่ะ
ก็มีนักท่องเที่ยวมากางอยู่พอสมควรนะ แต่เสียงกูเป็นอะไรเนี่ย <coughs> เออยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ร้องเพลงบางระจันแล้วนะตรงนั้นอะ เดี๋ยวไปดูว่าฝรั่งอะ
หมูยกนี่ตั้งแต่
เขาว่ายังไง
มาข้างหลัง
นี่จ้างฝรั่งมากางเต็นท์นะคะ
เพราะว่าตอนเนี้ย
อันนี้จ้างเสร็จเขาก็กลับ
ใช่หรอ
เพราะว่าจ้างมาแค่เออกางเต็นท์เสร็จแล้วก็จ่ายเงินจ่ายทองแล้วก็ให้กันกลับเลย
ไม่แก ไม่หยุด
หน้าตามุ่งมั่นมาก
โอเค
เขาเชื่อว่าผมเขาสีเทานะคะ
ที่จริง
<laughs>
ที่จริงแล้วมันเป็นสี สีแขว
บอกไม่ถูกเหมือนกัน สามสีคุณนึกว่าระดับน้ำ
อุ้ย
เขาเปิดเต็นท์ได้แล้วนะ เก่งขึ้นเยอะเลย เที่ยวนี้ใช้เวลาไม่ถึง สิบห้านาที ก็สามารถขึ้นโครงได้แล้ว สุดยอดเลย คนเรามันมีครั้งแรกเสมอ เต็นท์เราเรายังไม่ได้กางนะคะ เราดีดนิ้วก็เต็นท์ก็ขึ้นมาแล้ว
โอ้เป็นไม่ฟังนะคะลูก
น่าเห็นใจเขานะคะ ขับรถมาตั้งแต่หกโมงเช้า ยังต้องมากางเต็นท์ให้ถูกใจแม่หมูด้วย เมื่อกี้เขาเรียกกันว่าลูกหมู แสดงว่าเขาเป็นแม่หมู
ใช่คลอดขึ้นมากับมือ
อืม เป็นยังไงบ้างคะ
ว่าไงคะ
เหนื่อยเนาะ ยังไม่ให้สัมภาษณ์แล้วกัน
คนไทยสบายไหมคะ
อุ้ย
อะไรนะคะ
คนไทยสบายไหม
อ่ะเลิกถ่ายแล้วก็ไปช่วยก็ได้ค่ะ โอเค
อ่ะ
โอ้ ของเล่นเขาเยอะมาก
สบายมากเลยครับ
I think so นะ
โต๊ะ
ฟิว
ไม่เขาใช้หรือยังยังไม่ใช้ก็ไม่ต้องเอาออกมา
จากเต็นท์ของพวกเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมก็เลยกางเปลนอนเล่นก่อนเลยนะครับ ปล่อยให้คณะครัวแม่แม่บ้านเขาจัดการเรื่องอาหารการกินไปนะจ๊ะ
ตรงนี้เก๋ตรงนี้คือเหมาะพอดี ตั้งไว้ก็ได้นะ
จะแยงตากูอยู่นะ
มื้อเย็นวันนี้ของภูหินร่องกล้านะครับ เมื่อกี้เราซื้อข้าวร้านไหนนะ
ร้านนั้น
ร้าน
ร้านดวงใจ
คือสวัสดิการของที่นี่ถูกต้องไหม
อืม
อืมไม่แน่ใจเลยอะ
ไม่ทราบเลยค่ะ
แต่ร้านก็คืออยู่ที่นี่ถูกปะล่ะ
ใช่ ถึงสองทุ่ม
กะเพราก็คือแบบ อร่อยมาก
เปิดหกโมงเช้า
ถูกเรื่องครับ
กะเพราคือกะเพรา
กะเพราเท่ากับกะเพรา
กะเพราคือกะเพราหมายถึงทำถูกกับ
อืม ถูกต้อง
ถูกต้องไม่ได้ใส่แบบข้าวโพดอ่อนหรืออะไรเมื่อตอนเช้าเรากินแล้วเราเจอกะเพรา ใส่พริกหยวกมาเฉยเมื่อเช้า
อืมกะเพราก็คือยังไง
แล้วก็ได้ไก่วิเชียรมานะครับสำหรับมื้อนี้
ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำ
หิวไหมครับทุกคนมองดูเหมือนทุกคนหิวอะ
อืม
นิดหน่อย
ก็คือถ้าควายป่ามาตรงนี้ก็คือล่า
หิวแล้ว
ชะตามันขาดแน่นอน
วันทั้งวันกินข้าวกันมื้อเดียวครับ กลางคืนก็จะมีมาม่า
ใช่
มีมาม่ามีปลากระป๋องมีไข่นะครับมีกระทงกระทะวันนี้เรา
ผักหญ้าพร้อม ซื้อผักกาดดองมาด้วยก็ใส่มาม่าใส่ไปให้หมดมาม่าเท่ากับมาม่า
ไม่ใช่ทริป ไม่ใช่ทริป go no plan ครับเรามีอุปกรณ์มาครบสำหรับทริปนี้
เย็นปวด
นี่ แพงไหม
สี่สิบสี่สิบ
สี่สิบบาท
โอ้
บวกอีกสิบบาท
อืม
ก็เหมือนอันนี้ถ้าข้างนอกสี่
Oh my god
สวัสดีครับนี่คือเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ ที่
ว้าย
โอ้
เสียบรรยากาศ
เสียบรรยากาศหมดเลยเต็นท์ข้างๆเลยครับ ภูหินร่องกล้านะครับ ตอนนี้ยังอาจจะยังไม่ค่อยเห็นหมอกนะครับแต่มองด้วยสายตาจริงๆแล้วเนี่ย เป็นเวลาหกโมงนะครับผม
หนาวแล้วมันนอนมันนอน ตรงนั้นน่าจะลาดน้อยกว่าตรงนี้
อืมลาดพอกันเลย
โอ้ยลาบเหมือนนอนเหมือนนอนเหมือนยืนนอน
มันยืนหลับอ่ะ
ละมาดูเด้อ
ตัวไหลอ่ะ
โอ้หมอกเยอะมากครับ
เหมือนคนอื่นก็ยังไม่ตื่น
ไม่ต้องอย่างนี้แหละถูกแล้วมาเที่ยวต้องตื่นเร็วๆใช่
ใช่หรอ
Alice in the Wonderland
แล้วเราจะได้เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของหมอกตั้งแต่ยังไม่มีพระอาทิตย์ ดูดิ
โอเค
เต็มไปหมดเลยอะ สุดยอด เคยเห็นแต่ในสื่อ โซเชียลมีเดีย ของจริงนี่สุดยอดเลย
เฮ้ยไปไหนเนี่ย
เขาไปยืน
อุ้ยหนาว
ทำอะไรเนี่ย อะไรทั้งสิ้น
ไม่แต่มันไม่เหนียวตัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไง
Yes แสดงว่าน้ำค้างมันก็จะไม่แบบไหลมาหาเรา
จริงปะอันนี้สักกี่แล้ว
เออ ครึ่ง ไม่แต่แรงกว่านี้ไง แล้วก็ลูบลูบให้ใจเย็นๆจริง
อุ้ยหนาว
อุ้ย
มันไม่ร้อน
หมุนหมุนปะ
ต้องค่อยๆ เอ้ย
มันเป็นตะกองอยู่แล้ว
ลิงมา
ค่อยๆจิบไหม
โนครึ่งแก้วมาเลย
อ่ะไปเลยจิกปี
สวยงาม
ชาอะไรเนี่ย
อ่ะชง
ยังอ่านไม่ออกหน้าซองอะว่าจะอะไร
อันนี้ตะกองกินได้ใช่ไหม
อย่าไปมโนแล้วแต่เรา
อืม
มันร้อนนะมึง
อืม พากย์เสียง
ไม่เชื่อพูดไม่ฟัง
ให้เสียงภาษาไทยโดย
ได้กินเฉยๆ
มันร้อน
น้ำตาลเมื่อกี้ไปเจอปะ
ไม่เจอ
ไม่เจอ โอเค เหมือนชาที่บ้านแหละ
ใช่
ชาไว้เจ้า
ฟีลนั้นแหละ พูดเบาๆถ่ายเก่งเหมือนกันนะ
อืม เรานี่ท่าเก่งนะ
เออ ถ่ายเจาะด้วยอ่ะ
อืม คารวะสิทธิ์พี่เหรอ
อืม
อาจารย์กาลันด้วยนะ
อังกอร์
intelligent นะ
Intelligent
เจน
Intelligent
ครับและนี่ก็ถือว่าเป็นคลิปในวันแรกนะครับของการเดินทางก็ว่าได้นะครับ ก็คลิปนี้ต้องแบ่งออกเป็น สอง อี พี นะครับ อี พี แรกก็อยู่ที่ภูหินร่องกล้านะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ เราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดน่านนะครับ กิ่วกะลกแล้วก็สปันนะครับผมติดตาม อี พี ที่สองต่อไปนะครับ